สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดฮงแดนะคะ โซลเกาหลีใต้ค่ะ ตอนนี้ที่นี่ก็คนค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น รองเท้าแฟชั่นเริ่มมีออกมาขายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดย่านฮงแดนะคะ ตอนนี้ร้านค้าแล้วก็คนค่อนข้างคึกคักเลย ตอนนี้คนเกาหลีเองก็เริ่มออกมาเที่ยวแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของทงแดมุนนะคะ ตึก ดี ดี พี นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ตึกมิเรลเล่กับตึก เอ พี เอ็ม ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะ